อังคาร 18 มีนาคม 2025 ครับ วันนี้ตีนำมาฝากทั้งหมด 5 คู่ด้วยกัน EFL League 1 ครับ ติดมาคู่หนึ่งวันนี้ลงเตะกันด้วย ลงไปถึง Nation League เลยครับ วันนี้อีก 4 คู่ด้วยกัน เดี๋ยวเราไปดูแนวทางกันกับ 5 คู่วินวันนี้ครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยไปดูผลงานตลอดวีคที่ผ่านมา หรือว่าตั้งแต่ต้นเดือนเลย ตั้งแต่ 2 มีนาคมครับตีก็พาเพื่อนเข้าวินไปพอสมควรนะ ตรงนี้ให้ไป 5 เจ้า 2 เต็ม 2 คู่และครึ่งคู่หนึ่งครับ วันที่ 3 วันถัดมาครับก็มีเลื่อนแข่งด้วยยูเว่เข้าวินครับฟอเรสโดน โอ้โห 5 เนี่ย แจ้งเกิดฮะ เพราะว่าเข้าวินไป 4 คู่ แล้วก็เสียแค่คู่เดียวก็คือเลเวอร์ครับตีมองแล้วจากตรงนี้ค่อนข้างจะเข้าเยอะนะ เดี๋ยวไล่เลียงให้แบบไหลๆไปแล้วกันครับ เอาใกล้เคียงหน่อยในช่วงนี้ก็เป็นวันที่ 11 ครับ สเต็ปแตกแล้วก็เข้าวินไปทั้งหมด 3 คู่ มีเสียแค่ตัวเดียวก็คือเลเวอร์คูเซ่นอีกแล้วแหมโดนมาเรื่อยๆฮะสำหรับเลเวอร์อย่าได้ไปกันเลยนะ ช่วงนี้ฟอร์มไม่ดีครับ 13 มีนาคมครับเข้าวินไป 3 คู่แล้วเสียคู่เดียวก็คือรองโรม่าไปครับ 15 ล่าสุดเลย ติดหลังไม่ได้ติดเนี่ยก็คือวันที่เอซีมิลานครับคว้าชัยไปได้และเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยก็คว้าชัยได้จากบอลหมัดครับในวันนั้นก็จบ 2-1 เข้าวินไปสำหรับบอลรองบอลหมัดเนาะหากสนใจครับรับแนวทางแบบนี้กับตีคลิกที่ลิงก์ในคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับมาเจอกันที่ไลน์จะจัดส่งให้เพื่อนๆทุกวันครับกับปักหมุดวีของตีแบบนี้มาพบกันได้จัดเด็ดๆให้แน่นอนครับไปครับวันนี้ลุยกับ5คู่วินกันต่อดีกว่าฮะมาที่นิวยอร์กสเตเดียมครับร็อตเธอร์แฮมดวลกับวีคอมคู่นี้ตี 2:45 นาที ผลงานปัจจุบันของเจ้าบ้านครับร็อตเธอร์แฮมพวกเขาลงเตะ 17 เกมในบ้านชนะ 9 เสมอ 3 แพ้ 5 ส่วนวีคอมอยู่อันดับ 2 เป็นรองจ่าฝูงตอนนี้ครับเกมเยือน 18 นัดชนะ 9 เสมอ 6 แพ้ไป 3 เกม 6 นัดท้ายครับร็อตเธอร์แฮมเอาชนะได้ 2 เสมอ 1 แพ้ 3 ผ่านราคาได้ 3 เสีย 3 สูง 2 ต่ำ 4 ส่วนวีคอมครับผลงานพวกเขา 6 นัดท้ายเนี่ยคว้าชัยได้ 2 เสมอ 3 พลาดพ่ายไปแค่นัดเดียวกับเบอร์มิงแฮมจ่าฝูงครับเรื่องของราคาพวกเขาผ่านได้แค่ 2 ครั้งเสียถึง 4 และ 6 เกมท้ายเนี่ยออกสกอร์ต่ำทุกนัดเลยสำหรับวีคอม เรื่องของ head to head ก็เป็นทางฝั่งของร็อตเธอร์แฮมครับที่ตรงนี้เนี่ยพวกเขาคว้าชัยไปได้แค่เกมเดียวเท่านั้นที่เหลือวีคอมเนี่ยคว้าชัยไปได้ถึง 6 เกมครับเสมอกัน 3 ครั้งด้วยกันราคาร็อตเธอร์แฮมผ่านได้ครั้งเดียวโอ้โหวีคอมเนี่ยผ่านไปได้ถึง 8 ครั้งด้วยกันครับต้องบอกว่ากินขาดเลย ในส่วนของผู้เล่นที่น่าสนใจครับเราเริ่มจากเจ้าบ้านก่อนเกมนัดนี้จะมีโจพาเวลครับเป็นกำลังหลักสร้างสรรค์เกมแซมนอมเบย์ครับมาริกวิลนี่คือผู้เล่นที่ต้องบอกว่าเปลี่ยนเกมนี้ได้ครับฝากของทีมเยือนครับวีคอมเกมนัดนี้ฝากหวังไว้กับคาเมรอนฮุมฟรีครับโหผลงานยอดเยี่ยมมากๆ6แอสซิสต์และมีอีก6ประตูด้วยดานิเอลอูโดครับในตำแหน่งหน้าเป้ากดไป7ลูกแล้วซีซั่นนี้ออนเดยินมาเนี่ยก็ฟอร์มเยี่ยมเลยเรียกได้ว่าโอ้โหตั้งแต่กลางไล่ขึ้นมาถึงหน้าทำประตูได้ทุกคนครับหลังก็มีนะโอ้โหสุดจริงฮะวีคอมเลทมาปอครับสูงต่ำ 2.25 แต่ว่าถ้าเทียบแล้วเนี่ยแน่นอนครับวีคอมดีกว่าเยอะเลยกับ rate กันกลางมาแค่ปอเกมนี้ร็อตเธอร์แฮมมีสิทธิ์สู้ยากครับเพราะว่าเรื่องของ head to head ก็ชัดเจนอยู่แล้วราคายิ่งหนักเลยเพราะว่าทางฝั่งของวีคอมผ่านราคาได้8ครั้งในการดวลกับทางร็อตเธอร์แฮมในช่วง10เกมท้ายครับยังไงก็ต้องเลือกอยู่ทางฝั่งวีคอมแหละเกมนี้ตามมุมตีว่ามีมุมออกสูงสำหรับวีคอมส่วนเรื่องของสกอร์รวมเกมนี้ตียังให้ไปที่สกอร์ต่ำนะ 2.25 คาดว่าวีคอมจะเฉือนได้ครับเกมที่ไมฟาร์มครับเกมนี้ AFC Field เปิดบ้านรับการไปเยือนของชัตตันยูไนเต็ดเตะกันช่วงตี 2:45 นาทีเช่นกัน ในคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยทางฝั่งเจ้าบ้านครับอยู่อันดับ 20 18 เกมในรังเหย้าชนะ 7 เสมอ 4 แพ้ 7 ยิง 30 และเสีย 30 ส่วนชัตตันครับพวกเขาลงเตะไป 18 นัดชนะ 6 เสมอ 6 และแพ้ 6 ครับกับเกมเยือนอยู่อันดับ 12 ตอนนี้ก็อันดับดีกว่าทางฝั่งเจ้าบ้านครับ6 นัดท้ายพวกเขาเอาชนะได้ 2 เสมอ 2 และแพ้ 2 สำหรับเจ้าบ้านฟิลครับลงเตะไปในช่วง 6 นัดท้ายผ่านราคาได้ 4 ครั้งเสีย 2 สูง 2 ต่ำ 3 และเจ้า 1 เกมนัดล่าสุดเพิ่งแพ้มาครับส่วนทางฝั่งชัตตันผลงานจาก 6 นัดท้ายชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้ 2 เช่นกันฟอร์มไม่ต่างกันเรื่องของราคาผ่านได้ 3 เสีย 3 สูงแค่เกมเดียวจาก 6 นัดหลังสุดคือเกมล่าสุดกับฟอเรสต์กรีน Head to Head คู่นี้ดวลกัน 2 เกมท้ายชัตตันทำได้ดีกว่าทั้ง 2 นัดครับในศึก FA ครับและในลีกเล็กแรกเอาชนะในบ้านของตัวเองได้ก่อน 2-0 เรื่องของราคาฟิลเจ้าบ้านผ่านได้ 2 ครั้ง ส่วนทางฝั่ง ชัตตันเนี่ยผ่านได้หมด 4 ครั้งครับมีเจ้าเป็นเกมหนึ่ง ตัวผู้เล่นนิดเดียวครับเอาเจ้าบ้านก่อนเกมนี้ฝากหวังไว้กับนิกฮาวตันเลยครับนี่คือผู้เล่นที่แบกทีมไว้บนหลังแล้ว 16 ประตูครับฤดูกาลนี้ส่วนทีมเยือนครับวิลเดวิดครับคือผู้เล่นที่ดีที่สุดของทีมในตำแหน่งหน้าเป้ากดไป 15 ลูก เลทมาที่ครึ่งลูกครับเปิดแรกจริงๆมาปอเท่านั้นสูงต่ำ2ลูกครึ่งคือถ้าเทียบผลงานคู่นี้ไม่ได้หนีครับในส่วนของฟอร์มกับ rate ที่มันไหลขึ้นมาเนี่ยอาจจะดูน่ากลัวสักหน่อยครับจากปอไหลขึ้นมาครึ่งลูกแต่ด้วยฟอร์มจริงๆครับติก็ยังมองว่า AFC Field เนี่ยมีมุมสู้ได้ลองไปครับคู่นี้และไปที่สกอร์ต่ำด้วยบอลเล็กกดกันน้อยฮะผลงานที่ผ่านมาก็ยิงกันไม่เยอะต่ำมาตลอดในช่วง3เกมล่าสุดที่พบกันราคาก็ไหลลงในส่วนของสกอร์รวมเน้นไปที่ต่ำแล้วกันครับแล้วก็ไปทีมรองสำหรับเกมนัดนี้อัตทิงแคมป์ครับพบวิลสโตนตี 2:45 นาทีสำหรับเกมนัดนี้ ผลงานเจ้าบ้านครับตอนนี้อันดับ 8 ของคอนเฟอเรนซ์ลีกลงเตะไป 16 เกมในบ้านเนี่ยชนะ 8 เสมอ 6 แพ้ 2 ส่วนวิลสโตนครับพวกเขาลงเตะไป 18 นัดชนะ 3 เสมอ 7 แพ้ 8 ยิง 23 เสีย 33 ประตูด้วยกัน และตลอดการลงสนาม 6 เกมท้ายพวกเขาชนะได้เกมเดียวเท่านั้นเสมอ 1 แพ้ไป 4 ผ่านราคาได้ครั้งเดียวครับจาก 6 นัดหลังสุดซึ่งเกมล่าสุดเนี่ยพวกเขาเพิ่งแพ้กับโรดเดลมาถึง 3-0 ส่วนวิลสโตนครับ 6 เกมท้ายชนะ 3 แพ้ 3 เรื่องของราคาก็เช่นกันครับผ่านได้ 3 ครั้งเสีย 3 สูงตลอด 6 นัดหลังสุดและเกมล่าสุดก็โดนลดเดลมาเหมือนกัน 4-1 ครับสภาพไม่ต่างกันไกล วันที่เรื่องของ Head to Head ครับคู่นี้พบกันมาทางฝั่งเจ้าบ้านอาร์ทิงแคมเนี่ยเอาชนะได้หมด 3 เกม เสมอกัน 2 ครั้งครับที่เหลือเป็นชัยชนะของวิลสโตนไป 4 เกมด้วยกันตัวผู้เล่นครับเนชั่นลีกเนี่ยต้องบอกว่าโดยส่วนใหญ่จะเป็นผู้เล่นคนเดียวเลยครับที่ทำประตูได้ก็คือนิวบี้ครับฝั่งของอัคทิงแคมส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างวิลสโตนเนี่ยก็พอจะเล่นเป็นทีมหน่อยแล้วก็กระจายการทำสกอร์กันได้หน่อยครับโดยหลักๆเนี่ยจะเป็นรีดครับตำแหน่งปีกทางฝั่งซ้ายนั่นแหละ10 ประตูแล้วตาม stat ตรงนี้ครับและหน้าเป้าจะเป็นโอเบโรครับยืมประจำการอยู่มาครึ่งควบครับเกมนี้เจ้าบ้านอัคทิงแคมออกมาต่อสูงต่ำมา2ลูกครึ่ง คือถ้าว่ากันตามผลงานเลยเนี่ยอัคทิงแคมไม่ได้ดูอันตรายสักเท่าไหร่ครับเรื่องของชัยชนะที่เกิดขึ้นในบ้านก็ ครึ่งหนึ่งของเกมที่เตะแต่ว่าโดยส่วนใหญ่พวกเขาจะจบลงด้วยผลเสมอครับส่วนวิลสโตนเด่นๆก็คือการจบเสมอกับเกมเยือนครับมักไปยันเสมอคู่แข่งได้อยู่บ่อยๆเกมล่าสุดที่คู่นี้พบกันก็ออกหน้าเสมอตีมองแล้วคู่นี้มีสิทธิ์ออกที่เสมอและแบ่งแต้มกันสูงครับขอเลือกอยู่ทางฝั่งวิลสโตนโดย rate ที่เปิดมากันกลางเนี่ยมันแรงไปแพงไปครับไปที่ทีมรองครับคู่นี้หมุดเดี่ยวฮาลิเฟกทาวดวลกับดากินแฮมครับคู่นี้ตี 2:45 นาที ผลงานของเจ้าบ้านครับตอนนี้อันดับ 6 ก็มีลุ้นเลื่อนชั้นนะ18 เกมชนะ 8 เสมอ 5 แพ้ 5 ส่วนดากินแฮมครับพวกเขาลงเตะไป 18 เกมเยือนเสมอถึง 7 ครั้งชนะ 2 และแพ้ไป 9 เกม 6 นัดท้ายฮาริเฟกฟอร์มดีเลยครับชนะได้ 3 เสมอ 2 แพ้แค่นัดเดียวผ่านราคาได้หมด4ครั้งเจ้า 1 เสีย 1 สูง 3 ต่ำ 3 ครับล่าสุดเพิ่งเอาชนะมาได้ด้วยส่วนทางฝั่งดากินแฮมครับจากทั้งหมด 6 นัดท้ายไร้ชัยครับเสมอ 3 แพ้ 3 สลับไปเรื่องของราคาพวกเขาผ่านได้ 2 เสีย 3 เจ้า 1 ครับสูง 3 ต่ำ 3 Head to Head ก็ต้องบอกว่าให้ฮาลิเฟกครับกินเพราะว่าพวกเขาคว้าชัยไปได้ถึง 6 นัดครับจาก 10 เกมท้ายที่ดวลกันเสมอกัน 3 ครั้งครับส่วนทางฝั่งไดเกนแฮมคว้าชัยได้แค่เกมเดียวเท่านั้นเป็นรองชัดเจนครับเรื่องของราคาทางฝั่งฮาลิเฟกเจ้าบ้านเนี่ยผ่านได้ถึง 8 ครั้งเสียแค่ 2 เกมครับออกเกมต่ำไปถึงโอ้โห 8 ครั้งครับสูงแค่ 2 เกมเท่านั้นเอง ตัวผู้เล่นนิดเดียวครับเริ่มจากเจ้าบ้านเล่นเป็นทีมนะฮาลิเฟกทาวถือว่าดีครับสถานการณ์ตรงนี้โดยมีฮอลครับเป็นตัวความหวังยิงไป5ประตูหน้าเป้าเป็นโตมัสและเอเมอร์สันครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนครับจากตรงนี้ก็ต้องมองไปที่ฮิลเลยครับมี3ประตูด้วยกันคือเกมรุกค่อนข้างทื่อจริงดูจาก stat ของผู้เล่นแล้ว rate มาครึ่งลูกครับสูงต่ำ 2.25 เท่านั้นเจ้าบ้านฮาริเฟกต่อครับคือถ้าเทียบผลงานตรงนี้ชัดเจนครับยังไงก็ต้องอยู่ฮาริเฟกอะเพราะว่าเกมล่าสุดก็เพิ่งชนะมาด้วยฟอร์มจาก 6 นัดท้ายก็ชัดเจนครับดากินแฮมไม่เคยคว้าชัยได้เลยอย่างดีก็แค่ยันเสมอคู่แข่งเท่านั้นครับกับ rate ที่กั้นกลางมาแค่ชนะก็เพียงพอแล้วเนี่ยตีเลือกอยู่ฮาริเฟกดีกว่าดูจากฟอร์มก็ชัดเจนมากๆและไปสูงด้วยครับ 2.25 เกมนี้เสี่ยงไปเลยรถเดลบอสตันครับเกมนี้คิกออฟกันเวลาเดียวกันโดยรถเดลตอนนี้อยู่อันดับ 7 เลยครับ 17 เกมในบ้านโอ้โหฟอร์มโคตรดุชนะ 10 เสมอ 3 แพ้ 4 ส่วนบอสตันครับเกมอย่างพวกเขาชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 8 ฟอร์มไม่ดี ว่ากันที่ 6 เกมท้ายครับโรดเดลคว้าชัยมาได้ 4 เกมติดต่อกันแล้วผ่านราคาได้หมดเลย 4 เกมหลัง ส่วนบอสตันครับ 6 เกมท้ายในชนะได้ 3 เสมอ 2 แพ้แค่เกมเดียวฟอร์มเซอร์ไพรส์ทีเดียวครับผ่านราคาได้ 4 เจ้า 1 เสีย 1 ครับสูงไป 5 ต่ำ 1 ในส่วนของ Head to Head ครับคู่นี้พบกันล่าสุดจบ 3-0 ก่อนหน้ามี 2-1 ครับเรื่องของราคาแน่นอนโรดเดลทำได้ดีกว่าครับผ่านได้ตลอด 2 เกมหลัง ภาพรวม 5 เกมเนี่ยก็โรดเดลครับที่กินขาดตัวผู้เล่นครับเราเริ่มจากเจ้าบ้านก่อนโรดเดลครับจะมีมิเชลและอาราราคาครับปีกทางฝั่งซ้ายโหขนาบ2ฝั่งเนี่ยเด็ดทั้งคู่ครับส่วนทางฝั่งบอสตันครับผู้เล่นที่น่าสนใจก็คือฮาเซลครับในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกนั่นเอง11 ประตูครับฤดูกาลนี้มาครึ่งควบครับเกมนี้โรดเดลมาต่อสูงต่ำ2ลูกครึ่งด้วยกันบอสตันดูจะเข้าทีมเหมือนกันนะฟอร์มในช่วงหลังผลงานดีแต่ว่าดวลกับโรดเดลทีไรพวกเขาประสบปัญหาทุกทีครับให้เกมท้ายเนี่ยก็แพ้ไป4 ครั้งสำหรับบอสตันเกมนี้ตีว่าไม่รอดว่ะเกมแรกโดนมา3แล้วอย่างน้อยเกมนี้มีเม็ดนึงเนี่ยก็ชิลแล้วฮะตีปักหมุดไปที่โรดเดลกำลังฟอร์มแรงครับอย่าไปขวางเลยและไปที่สกอร์ต่ำ2ลูกครึ่งคาดว่าโรดเดลจะเอาชนะได้ clean ครับ 2-0 แนวทางวันนี้เนี่ยจะไปทีมรองโดยส่วนใหญ่นะครับที่เพิ่งจบไปโรดเดลเนาะน่าจะเป็นคู่ต่อคู่เดียวคือมองไปข้างบนเนี่ยจะมีวีคอมครับที่ตีให้ไปเนาะไปต่ำFC Field ครับอีกคู่หนึ่งและไปต่ำด้วยวิลสโตนครับคู่นี้ก็ลองหมุดเดียวครับฮาริเฟกพบกับไดเกนแฮมอันนี้ไปต่อคือต่อ2คู่ท้ายข้างบนลองหมดก็หากสนใจรับแนวทางเพิ่มเติมครับย้ำกันอีกครั้งง่ายๆ @เทียวตอง3ครับ ID Line หรือว่าคลิกที่ลิงก์ในคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้ไอ้พวกป่วนๆเนี่ยไม่ต้องไปสนใจนะครับจะมีลิงก์ไลน์ของตี๋อ้วนอยู่คลิกที่ลิงก์เท่านั้นเลยเพื่อนๆแก add มาเป็นเพื่อนกันทักเข้ามาสอบถามได้เลยวันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่พรุ่งนี้คือไม่แน่นะอาจจะมาไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าเป็นบอลโซนแอฟริกาซึ่งไม่ค่อยได้รับความสนใจอยู่แล้วหรืออาจจะพบกันในวันพฤหัสที่ 20 เลยก็ได้วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ